สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ ฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทย ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าว ลวย พาชมพาม่วนพี่น้อง มื้อนี้บ่าว ลวยบ่ได้พาชมพาม่วนพี่น้อง บ่าว ลวยอยู่ที่ทุ่งนาเนาะพี่น้อง มาเป่งไฮ่นาว่าสิได้ปูปลาจักโตเนาะพี่น้อง มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้กำลังเป่ง เป่งไปแล้วประมาณ 10 กว่านาทีเนาะ น้ำก็ใกล้จะบกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเรามาลุ้นไปนำกัน เบิ่งบรรยากาศเนาะ อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้องนี่ บ่าว ลวยเป่ง ตอนนี้ใกล้สิบกแล้วเนาะ นี่บรรยากาศ บ่ได้ปลาก็เอาปูเนาะ เบิ่งบรรยากาศ โอ้ ข้าวก็มานเบิดแล้วเนาะ น่าจะอีก 2 ทิตย์น่าจะออกเบิดแล้วเนาะ เบิ่งบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง รอถ่าเนาะ รอถ่าน้ำบกพี่น้อง ถ้าน้ำบกก่อนเนาะ จึงสิไปหาเนาะ ไปบัดนี้ หาเลาะเก็บกะปูแล้วบัดนี้เนาะ น้ำบกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มา ไฮ่นี่เป็นไฮ่แก้มือเนาะ เป่งไฮ่ตัวนั้นบ่ได้ เนื่องจากบ่ได้ใส่สวิงพี่น้อง ปลามันลงเบิดเนาะ มันลงไฮ่นี่เบิดปลา เดี๋ยวหม้อน้ำสิบกเนาะ เขาจะสิใส่แนวนี้เนาะ เขาจะสิใส่ บ่ได้ปลาพอโตพี่น้อง มา เขามาแก้มือไฮ่นี่เนาะ คันสิได้ก็ได้นำไฮ่นี่แหละเนาะ คันว่าบ่ได้นี่ก็แม่นจบเนาะ แม่นบ่ได้เนาะ แม่นบ่ได้ก้อยปลาซิว ปลาซิว ປະສະວິງເນາະ ໃຫ້ປາມັນລົງ ຕັ້ງສະວິງໄວ້ເນາະ. ໄປ ຈັກໜ່ອຍມາລຸ້ນນຳກັນເນາະ. ບໍ່ໄດ້ປາພໍໂຕພີ່ນ້ອງ ກະມ່ວນເນາະ ບໍ່ໄດ້ປາກະຢ່າເນາະ ມ່ວນໃນຈິດໃນໃຈພີ່ນ້ອງ ຢູ່ກັບໄຮ່ກັບນາ ກັບຮົ້ວກັບສວນ. ມາຕໍ່ຄລິບທີ່ແລ້ວເນາະ. ຕອນນີ້ກໍນ້ຳບົກໄປທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ດຽວມາເບິ່ງວ່າຊິໄດ້ບໍ່ປາຊິວນະ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ຖືກຢູ່ພີ່ນ້ອງ ຖືກຫຼາຍຢູ່ເນາະ ແຕ່ກໍບໍ່ໃຫຍ່ ກຳລັງຊິລົງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເປັນປາຊິວຫຼາຍອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ໄຮ່ນີ້. ໂອ້ ປາຊິວໂຄດຫຼາຍເລີຍ. ແຫ້ງເບິດເນາະ ເຈາະອອກມາ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ເຕີບເນາະ. ບໍ່ໄດ້ປາໃຫຍ່ກໍເອົາປານ້ອຍນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ປາຊິວ ລູກປາຄໍ່ກໍມີເນາະ ຍັງແດງໆ ຊິມີຢູ່ແມ່ມັນ. ໄປເລາະຫາກະປູ. ມັນຈະມີຢູ່ປາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ປາຊິວນີ້ ປາຊິວນີ້ບໍ່ຜິດຫວັງພີ່ນ້ອງ ປາຊິວນີ້ຫຼາຍຢູ່ໄດ໋ ປາຊິວນີ້ ນີ້ ນີ້.
ปลาซิวบ่ผิดหวังพี่น้อง ปลาซิวไฮ่นี่ ปลาใหญ่บ่ทันเห็นเนาะ น้ำบ่ทันบกแฮง ถ้าน้ำบกก่อนเนาะ กะปูก็มีเนาะ นี่ๆๆ แถวนี้ โอ้ ปลาซิวแถวนี้ดอกนี่ นี่ๆ แถวนั้นมันคอน น้ำคอนอยู่นี่เนาะ โอ้ โอ้ ปลาค่อ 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 ปลาค่อพี่น้อง ปลาค่อใหญ่ โอ้ บ่าวลวยไปเหยียบเนาะ โอ้ โอ้ อยู่ไสเด้ โอ้ อยู่ไสเด้ แถวใดเด้บัดนี้ แถวนี้แหละเนาะ โอ้ น่าจะลงไปแล้วเนาะ นี่ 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 โอ้ โตบักใหญ่พี่น้อง โอ้ โอ้ พี่น้อง นี่ นี่โตบักใหญ่พี่น้อง ลงแล้ว ลงแล้ว อุ้ย ถืกแล้ว ถืกแล้ว นี่พี่น้อง